สวัสดีครับ มาพบกับเรื่องเล่าของสายล่าอุบากองกันต่อ ในเรื่องต่อไปกันเลยนะครับ วันนี้สายล่าอุบากอง จะนำ เรื่องอาถรรพ์ป่า ที่เกิดขึ้นกับพรานคราม มาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ตามที่ได้ พูดไว้ในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้นั่นแหละครับ เรื่องราวจะเป็นเช่นไรนั้นเราไปติดตามรับฟังกันเลยนะครับ ย้อนกลับไปในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ที่สายล่า เราได้เล่าเรื่องพรานคราม ไปนั่งซุ่มยิงกระรอกกินหมากห่อ แต่วันนั้นพรานครามนั้น ได้นำกระสุนไปเพียงสี่นัด ยิงกระรอกได้มาสี่ตัว เมื่อกระสุนหมด ก็นั่งซุ่มดูกระรอกว่า จะมีกระรอกหลงเหลืออยู่ไหม ปรากฏว่ามีกระรอกเหลือตั้งหลายตัวที่มากิน พรานคราม เลยคิดว่าวันหลัง จะมาซุ่มยิง กระรอก กินหมากห่อต้นนี้อีกนั่นเองครับ หลายวันต่อมา พรานคราม จะเป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหาร ชาวบ้านที่เขามาช่วยงานที่บ้านของพรานครามนั่นแหละครับ ก็เลยปรึกษากับภรรยาว่า จะเอาอะไรมาให้ชาวบ้านเขารับประทานดี และพรานครามก็ได้เสนอความคิดว่า ตนเองจะไปนั่งซุ่มยิงกระรอกกินหมากห่อต้นที่เคยไปนั่งซุ่มนั่นแหละครับ แล้วเมื่อได้กระรอกมา ก็จะนำมาทำลาบกระรอก เลี้ยงชาวบ้านที่เขามาช่วยงานของตนเองนั่นแหละครับ ซึ่งภรรยาของพรานคราม ก็เห็นดีด้วยอย่างยิ่งครับ เนื่องจากชาวบ้านที่อยู่แถบชนบทนั้น จะชื่นชอบอาหารที่ได้มาจากป่า มากกว่าอาหารที่ซื้อมาจากตลาดนั่นเองครับ อีกทั้งยังเป็นความภาคภูมิใจของผู้ล่าด้วยนะครับ ที่สามารถล่าสัตว์ป่ามาทำอาหาร เลี้ยงชาวบ้านได้ นั่นเองครับ ซึ่งในเรื่องความภาคภูมิใจ ที่ล่าสัตว์ได้นั้น สายล่าแทบทุกคน ก็จะมีความภาคภูมิใจนะครับ จะเห็นได้จาก เมื่อล่าสัตว์ได้แล้ว ก็จะนำชิ้นส่วนของสัตว์นั้นมาเก็บไว้นั่นเองครับ ซึ่งในแถบชนบทนั้น ก็มีบ้านหลายหลังคาเลยทีเดียว ที่มีชิ้นส่วนของสัตว์ มาประดับไว้ที่บ้าน ไม่ว่าจะเป็น เขี้ยวหมูป่า เขากวางหรือเขาเก้ง ที่ประดับไว้ตามบ้านนั่นแหละครับ เป็นความภาคภูมิใจของผู้ที่ล่าสัตว์นั้นมาได้ เมื่อมีคนถามก็จะได้เล่าว่าได้มาอย่างไร รวมถึงสามารถที่จะเล่าให้กับลูกหลานฟังนั่นเองครับ ไม่ใช่เฉพาะบ้านเราหรอกครับ ในต่างประเทศ เขาก็จะเก็บชิ้นส่วนของสัตว์ป่าไว้เพื่อความภาคภูมิใจของผู้ล่านั่นแหละครับ ก่อนจะถึงวันที่เลี้ยงอาหารชาวบ้านนั้น พรานครามก็ได้ออกล่าตัวกระรอกทันทีครับ ซึ่งวันที่ออกล่านั้นเป็นวันอังคาร เมื่อดูฤกษ์ยามแล้วก็เป็นยามเที่ยง พรานครามก็ได้ติดต่อหาพรานโรจน์และได้ชักชวนกันไปนั่งซุ่มกระรอกกินหมากฮ้อต้นเดิมนั่นแหละครับ พรานโรจน์ก็ตอบตกลงทันที แล้วทั้งสองเมื่อถึงยามเที่ยงก็ออกจากบ้าน มุ่งหน้าสู่เป้าหมายทันทีครับ เมื่อขับมอเตอร์ไซค์มาจนถึงสุดทาง แล้วก็เดินเท้าต่อ แต่เนื่องจากช่วงเวลาที่ไปนั้นเป็นช่วงเที่ยง กระรอกนั้นส่วนมากจะออกอาหารในช่วงหาอาหารในช่วงเย็นช่วงสี่โมง ช่วงเวลาก่อนถึงช่วงสี่โมง ทั้งพรานโรจน์และพรานคราม ก็เลยเดินเลาะริมห้วย เพื่อหาอาหารป่า จวบจนถึงช่วงสี่โมงเย็น ก็ได้กลับเข้าไปนั่งซุ่มยังต้นมะฮ่อนั่นแหละครับ พรานครามนั้นนั่งอยู่ตรงจุดเดิม ที่ฝั่งซ้ายมือนั้นจะมีต้นกล้วยอยู่ติดติดกันหลายต้นครับ ยาวไปจนถึงต้นมะฮ่อนั่นแหละ ส่วนด้านขวามือนั้นก็จะเป็นต้นไผ่ซาง ที่ลำต้นมันโน้มเอียงไปจนถึงต้นมะฮ่อ เป็นทางที่กระรอกใช้ไต่ไปถึงต้นมะฮ่อเป็นอย่างดีนั่นแหละครับ ส่วนพรานโรจน์นั้นก็จะนั่งเยื้องอยู่กับพรานคราม อยู่ติดกับลำห้วยเลยล่ะครับ นั่งอยู่ได้ไม่นาน ก็มีกระรอกตัวแรกกระโดดขึ้นบนต้นไผ่ซาง แล้วก็ไต่ไปจนสุดปลายกระโดดขึ้นต้นมะฮ่อ วิ่งไปเลือกผลมะฮ่อที่ตนถูกใจแล้วก็มานั่งแทะ นั่งแทะทันทีครับ พรานครามก็ใช้อาวุธคู่ใจของตนเอง เล็งไปอย่างพิถีพิถันพร้อมกับลั่นไก ตุ๊บ เสียงกระรอกตกกระแทกพื้นดังตุ๊บ พรานครามรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากครับ ได้หนึ่งแต้มแล้วนั่นเองนึกในใจ นั่งอยู่ได้ไม่นานเสียงปืนของพลานโรดก็ดังขึ้นครับ พรานครามก็คิดว่าพลานโรดก็คงได้อีกหนึ่งแต้มนั่นเองครับ อยู่มาจนถึงช่วงห้าโมงเย็นครับ พรานครามก็เห็นกระรอกตัวหนึ่งไต่ขึ้นตรงต้นลำลำต้นของต้นกล้วยครับ ไปจนถึงใบแล้วกระโดดจากใบหนึ่งไปสู่อีกใบหนึ่งอย่างคล่องแคล่ว หลังจากนั้นมันก็กระโดดเข้าต้นมะฮ่อ แล้วก็ไปเลือกผลมะฮ่อที่มันถูกใจมานั่งแทะ พรานครามมองมันอยู่ตลอดเวลา เมื่อมันหยุดแทะหมากห่อปุ๊บ พรานครามก็ยิงทันทีครับ ปัง ตุบ ร่วงเป็นตัวที่สองนั่นเองครับ แต้มที่สองของพรานครามมาแล้วครับ นั่งต่อไปจนถึงช่วงหกโมง ซึ่งเป็นช่วงที่กระรอกมาเยอะที่สุดละครับ พรานครามก็เห็นกระรอกตัวหนึ่งไต่มาตนตรงต้นไผ่ซางที่โน้มไปนั่นนะครับ ขึ้นไปเลือกลูกหมากห่อแล้วรอจังหวะที่มันนั่งแทะ พรานครามก็ลั่นไกเป็นนัดที่สามทันทีครับ ตุบ ร่วงเป็นตัวที่สามแล้วครับ ห่างกันไม่กี่นาทีครับ เสียงปืนของพรานโรดก็ดังเป็นนัดที่สอง พรานครามนั้นนึกอยู่ในใจว่าพรานโรดก็ได้แต้มที่สองแล้วนั่นเอง เวลาใกล้จะมืดแล้วล่ะครับ พรานครามก็เห็นใบกล้วยนั้นไหวๆ แล้วก็มองดูเห็นกระรอกกระโดดขึ้นใบกล้วยอีกใบหนึ่งไปยังอีกใบหนึ่ง หลังจากนั้นมันก็ไต่ขึ้นบนหมากห่อ แต่กระรอกตัวนี้ค่อนข้างฉลาดครับ เพราะเมื่อมันเลือกหมากห่อมาได้ มันก็มานั่งแทะตรงที่มีกิ่งไม้ พรานครามนั้นไม่สามารถที่จะยิงได้ครับ เพราะบังกิ่งไม้อยู่ พอพรานครามขยับตัว เพื่อที่จะหาจุดที่มันชัดขึ้น กระรอกมันก็สังเกตเห็นแล้วมันก็รีบวิ่งกระโดดหนีทันทีครับ เป็นที่น่าเสียดายอย่างมาก เวลาก็ค่ำลงไปเรื่อยๆครับ แต่ก็ยังมีกระรอกอีกตัวหนึ่งกระโดดขึ้นตรงต้นไผ่ซางที่โน้มเอียงนั่นแหละครับ มันไต่ขึ้นมาได้กลางลำแล้วมันก็หันมามองตรงจุดที่พรานครามนั้นนั่งซุ่มอยู่ แล้วก็วิ่งกลับไปยังโคนต้น พรานครามนึกว่ามันคงจะวิ่งหนีไปแล้ว แต่ไม่นานนักมันก็วิ่งกลับมาครับ แล้วก็วิ่งขึ้นไปบนต้นหมากห่อ แล้วเลือกหมากห่อมาแล้วก็นั่งแทะเหมือนเดิมครับ พรานครามเล็งอย่างพิถีพิถันครับ แล้วก็ลั่นไกทันที ปัง ตุบ เมื่อยิงไปสี่นัดแล้วได้ยินเสียงกระรอกร่วงลงมาถึงสี่ตัวแล้ว พรานครามก็นึกว่า เออ เราคงจะพอแล้วล่ะ ได้กระรอกถึงสี่ตัวแล้วไปทำลาบกระรอก ให้กับแขกที่มาช่วยงาน คงจะเป็นที่ปลาบปลื้มและเป็นที่เล่าลือของพวกแขกเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับ เมื่อคิดได้ดังนั้น พรานครามก็ตะโกนเรียกพรานโลด ว่าเราจะกลับกันแล้วนะ ทั้งคู่เลยลงไปหากระรอกที่ตนเองยิงครับ พรานครามรีบตรงไปที่โคนต้นหมากห่อทันทีครับ แล้วก็คิดว่าคงจะได้กระรอกทั้งสี่ตัวเหมือนคลิป ก่อนหน้าที่สายล่าได้เล่าให้ฟังนั่นเอง ว่ากระรอกมันจะต้องร่วงอยู่ใกล้ๆกันแน่ เนื่องจากจุดยิงและระยะยิงนั้นไม่ต่างกันมากนั่นเองครับ แต่พอถึงโคนต้นหมากห่อพรานครามก็ต้องแปลกใจอย่างมากครับ ทั้งๆที่ โคนต้นหมากห่อนั้นหญ้าก็ไม่รกเลยครับ แต่มองไปตรงโคนต้นแล้วก็ไม่เห็นมีกระรอกแม้แต่ตัวเดียวเลยครับ ทั้งๆที่ตอนที่ยิงนั้น กระรอกร่วงลงมาเสียงดังตุบ มองไปรอบๆก็ไม่เห็นมี พรานคราม ใช้เวลาครู่ใหญ่หากระรอกหายังไงก็หาไม่เจอครับ พรานโลดก็เดินมาสมทบแต่ก็เรียกว่า อ้าวได้กี่ตัว พรานครามก็บอกว่ายิงร่วงถึงสี่ตัวตรงจุดนี้ แต่หายังไงก็หาไม่เจอ และก็ถามพรานโลดว่าพรานโลดล่ะได้กี่ตัว พรานโรดก็ตอบว่าได้สองตัวนั่นแหละ ดูจากพื้นที่ที่ อยู่ใต้ต้นหมากห่อแล้ว ก็เห็นมีรอยเลือดเต็มไปหมด แต่ไม่เห็นกระรอกเลยแม้แต่ตัวเดียว ทั้งพรานโรดและพรานครามต่างช่วยกันหากระรอก ใช้เวลาร่วมครึ่งชั่วโมง แต่ก็ไม่มีวี่แววว่าจะเจอกระรอกเลยแม้แต่ตัวเดียวครับ ดังนั้น เมื่อเป็นเช่นนั้น ทั้งคู่เลยคิดว่า คงจะไม่ได้กระรอกที่พรานครามยิงแล้วล่ะครับ พรานโรดก็เลยแบ่งกระรอกให้กับพรานครามหนึ่งตัวเพื่อไปทำกินครับ แต่ตัวเดียวคงที่คงไม่พอที่จะเอาไปทำลาบ เลี้ยงเพื่อนบ้านหรือชาวบ้านที่จะมาช่วยงานแน่ๆเลยครับ พรานครามนั้น นึกแปลกใจและก็นึกฉงนอย่างมากเลยครับ เนื่องจากระยะ ที่ยิง กระรอก กินหมักห่อนั้นเป็นระยะเดียวกับที่ยิงวันก่อนเลย อีกทั้งปืนก็ยังเป็นปืนกระบอกเดิม แต่ยิงร่วงลงมาถึงสี่ตัววันก่อนได้สี่แต้ม แต่วันนี้กลับไม่ได้เลยแม้แต่น้อย นี่ก็คงเป็นอาถรรพ์ของป่าละครับ ที่ทำให้พรานคราม ไม่ได้กระรอกเลยแม้แต่ตัวเดียว เนื่องจากพรานครามนั้น ไปพูดและก็วางแผนไว้ก่อน ว่าจะนำกระรอกมาทำอาหารให้กับชาวบ้านกินนั่นเองครับ เรื่องนี้นั้น เป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อไม่ควรเชื่อแต่ก็ต้องเชื่อครับ เนื่องจากว่าพรานป่าหลายคนรู้ดีครับ ว่าหากเราพูดจาอะไรที่มันไม่ดี หรือวางแผนล่วงหน้าก่อน ว่าเราจะนำกระรอกหรือนำสัตว์ป่านั้นมาทำอาหารอะไรนั้น แน่นอนครับเมื่อคุณเข้าป่าคุณก็จะไม่ได้สมดังที่คุณคิดไว้นั่นเองครับ นี่ก็เป็นบทเรียนราคาแพง และก็เป็น อุทาหรณ์ ให้พรานรุ่นหลังได้รับทราบไว้อย่างดีว่าอย่าเพิ่งมั่นใจ ว่าคุณจะนำสัตว์ป่าที่ได้ไปทำอะไร เพราะคุณอาจจะพลาดโอกาสไม่ได้สัตว์ป่าเลยแม้แต่ตัวเดียวนั่นเองครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจริง พรานครามแทนที่จะได้ลาบกระรอกป่าเลี้ยงชาวบ้าน แต่กลับ ต้องมาลาบหมูที่ซื้อมาจากตลาดเลี้ยงชาวบ้านแทน เมื่อเล่าให้กับเพื่อนบ้านที่มาช่วยงานฟังแล้ว ต่างคนก็หัวเราะ พรานครามกันใหญ่เลยครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้หากสายล่าพูดผิดพลาดไปก็กราบขออภัยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ และหากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนชอบก็ช่วยกดถูกใจ และช่วยกดติดตามช่องสายล่าอุบากองไว้ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้นำเรื่องราวใหม่ๆมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนในโอกาสในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ